ซำบายดีจ้าผู้ฟังทุกคนทุกท่านค่ะมื้อนี้เฮากะมาร่วมอนุโมทนาบุญนำกันเนาะค่ะเนาะมื้อวานนี้วันพระกะได้ออกร่วมนะคะอนุโมทนาแม่ขาวผู้ปฏิบัติธรรมวัดแรกเลยวัดอรุณสว่างวรารามค่ะเพิ่นกะมีแม่ขาวไปจำวัดจำศีลทางรพสตของเฮากะได้มีนมน้ำขนมนะคะไปมอบให้แล้วก็เดินทางต่อค่ะไปวัดบ้านป้ากล้วยเป็นวัดที่สองที่ทางพื้นที่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองสอได้รับผิดชอบเนาะเมื่อนี้เฮาก็เอาบุญกันแขนๆเลยค่ะวัดบ้านป้ากล้วยต่อจากบ้านป้ากล้วยแล้วก็ไปวัดป่าริมคลองค่ะบ้านเฮามีหลายวัดค่ะเฮาต้องไปให้ครบทุกวัดเลยนะคะวัดป่าริมคลองก็เป็นวัดที่สามนะคะออกจากวัดป่าริมคลองก็ไปวัดมหามัจฉารามค่ะวัดมหามัจฉารามแม่ออกเพิ่นสิเหลือหน่อยเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมีการแข่งขันเต้นบาสโลบอยู่ในเมืองนะคะออกจากวัดมหามัจฉารามก็ไปวัด อัมพวันม่วงเถาเนาะค่ะอยู่หมู่สี่นะคะออกมาก็ไม่เห็นแม่ออกเพิ่นพับใบเตยงามงามกสิหาเทศคือเพิ่นค่ะได้ไอเดียจากเพิ่นวัดนี้นะคะประตูเพิ่นงามงามมีองค์ปู่พญานาคพร้อมก็เลยไปยืนถ่ายรูปค่ะ ละกะพิเศษเด้อค่ะถ้าผู้ใดยืนถ่ายรูปตรงนี้เว้าสิเป็นเสียงก้องๆเนาะค่ะเนาะที่นี่ออกจากวัดป่าโมวัดอภวันโมซีแล้วก็ไปวัดป่าศรีถาวรอยู่หมู่สองเนาะค่ะเนาะจากวัดที่เท่าใดละเด้อจำเอาเด้อนะคะสี่ห้าหกละละนะคะกะไปแม่ขาวเพิ่นกะหลายเด้อค่ะสุดท้ายเลยกะรู้สึกว่าสีมาวัดประสิทธิ์ชัยรามค่ะตัวนี้บ่ได้ถ่ายรูปตอนมอบของเด้อค่ะเด้อถ่ายรูปตอนกินค่ะเพราะว่ามาฮอดห้าโมงค่ะก็เลยว่าเออผู้เฒ่าส่วนกินข้าวก้นบาตรก็เลยว่าเออฟรีซะข้าวเที่ยงมื้อนี้บ่ได้จ่ายเงินเฮาก็กินข้าวนำผู้เฒ่าค่ะผู้เฒ่าก็สะออนสะออนหมอกินข้าวค่ะเพิ่นว่าหมอซะมาจำแจวเก่งแท้นะคะออกมาก็เลยมาให้กำลังใจอันนี้โรงเรียนผู้สูงอายุวัดมหามัจฉารามที่ว่าเพิ่นมาประกวดค่ะมาให้กำลังใจเพิ่นในเมืองพุ่นนะ ฟ้อนงามบ่จ้านะคะกะเป็นการแสดงเต้นบาสโรบของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะซึ่งทางพื้นที่ของเฮากะส่งเข้าประกวดอยู่สองโรงเรียนด้วยกันอันนี้จะเป็นการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุมหามัจฉารามงามหลายค่ะเออพนวันกะไปกะพ่อได้ขึ้นไปเหยียบเวทีน้ำเพิ่นจักหน่อยอยู่ค่ะ อันนี้เป็นโรงเรียนนะคะผู้สูงอายุวัดประสิทธิ์ชัยรามค่ะสวยสดงดงามอีหลีนี่นะคะทั้งชุดทั้งลีลาท่าเต้นเพิ่นนะคะสโลแกนว่าผู้สูงอายุสุขภาพดีไม่ล้มไม่ลืมนะคะ ไม่ซึมเศร้าแล้วก็กินข้าวแซ่บจ้า โอ้ยสะสะอ่อนเพิ่นอีหลีนี่ อันผ้าซิ่นเพิ่นแม่งามงามแม่ค่ะเนาะ ชุดก็งาม คนก็งามนะคะ กะมื้ออ่านี่กะถือว่านะคะ คุ้มค่าอีหลีค่ะ ออกเฮ็ดงานตั้งแต่เช้าจนฮอดบ่ายจนฮอดค่ำเลยนะคะกะชมการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุ รู้สึกว่าสิมีทีมเข้าไปแข่งขันทั้งหมด สิบแปด ทีมค่ะ โรงเรียนผู้สูงอายุวัดประสิทธิ์ชัยรามเพิ่นกะจับฉลากได้ลำดับที่ สิบแปด ในการอ่าในการขึ้นแข่งขันนะคะกะได้ไปท่านทั้งสองทีมทั้งวัดมหามัจฉาราม ทั้งโรงเรียนผู้สูงอายุวัดประสิทธิ์ชัยรามก็มีโอกาสได้ไปชมการแสดงของเพิ่นไปให้กำลังใจเพิ่นนะคะ งามค่ะงามหลายหลายเนาะค่ะเนาะกะ ผู้สูงอายุเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดแท้เด้อค่ะ ถ้าว่าอันใดนี่ ถ้าความตั้งใจนี่นะคะ เด็กน้อยบ่สู้ผู้เฒ่าเด้ค่ะ ถ้าว่าให้เฮ็ดหยังนี่เพิ่นตั้งใจคักแท้เด้ค่ะนี่ซ้อมบ่กี่มื้อดอกค่ะ แต่ผล การแสดงออกมานี่สวยสดงดงามประทับใจหลายค่ะ ผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเป็นเบิ่งสีหน้าบนเวทีแล้วแทบจะบ่เชื่อว่าเป็นผู้สูงอายุเด้ค่ะนะเป็นผู้สูงอายุทุกคนค่ะนะคะ บางคนอายุเจ็ดสิบกว่าปีนะคะเนาะสวยงามค่ะ อันนี้ผู้ม่วนที่สุดมื้อวานนี่ก็สิแม่นเจคณิตค่ะ คุณหมอคณิตศาสตร์ช่วงรอลุ้นผลรางวัลนะคะม่วนอย่างเดียวค่ะ อันนี้คุณยายดวง คุณทวดดวงเนาะกะแปดสิบปีแล้วเพิ่นก็ยังมาม่วนนำเฮาพุ่นค่ะ กาฬสินธุ์จะแม่นมักม่วนแฮง